ก็ ยินดีต้อนรับสู่ countryballs at War Part 2 ต่อจากเซฟเก่าเลยสงครามโปเลีย พอดีว่าเกม countryballs at War อัปเดตประมาณอาทิตย์กว่า โหมดใหม่เข้ามาครับ เป็น ปฏิวัติของสหรัฐ ซึ่งผมก็จะไม่เล่นตอนนี้หรอก จบสงครามโปเลียก่อน เล่นเคลียร์อะไรก่อน แล้วค่อยไปเล่นไอ้โหมดใหม่ที่ว่ากัน What อ่ะ What อ่ะ กลับมา เวน ผม นี่เป็นโจ๊กนะครับ อ๋อ โอเค เราไม่เล่นต่อ โอ้ เดนมาร์ก ขอเป็นพันธมิตร ได้ดิเพื่อน <laughs> สวิตเซอร์แลนด์ ฮะ เราได้เดนมาร์กเป็นพันธมิตรเราเพิ่มอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งประเทศครับ ตอนนี้เราอยู่ 4 ประเทศด้วยกัน มีสหรัฐ สเปน เดนมาร์ก แล้วก็เม็กซิโก ตุ๊กตาคือสวิตเซอร์แลนด์ ศัตรูเราคือ เอธิโอเปีย ตามสภาพ โอเค เราจะ จัดการเอธิโอเปียให้มันหมดไปเลยเถอะ คือเหตุผลที่จะเอาเอธิโอเปียเนี่ยคือง่ายๆนะ เยี่ยม ดูประเทศ ดูพา จีน นี่ไทยเวอร์ชันนี่ไทยเหรอ เวียดนามครับ เจ้าที่ร้านอุสเตรเลียน่าจะไอ อินโดนีเซียใหม่สมัยก่อนแล้วมั้ง สเปนสปานี่เราเอง โอเคก็ จบเลย เป็นตุ๊กตาเลย แล้วก็ โกโก้โกโก้ขโมยตังค์ขโมยของ เรียบร้อยเอธิโอเปียก็เป็นหลักของเราละ ออสเตรีย ไอเดนมาร์กไอ ดัช ก็คือเนเธอร์แลนด์ บาเวีย บาวาเรีย จบเลยกัน เพิ่มภาษีสักนิดเล็กน้อยแล้วกัน จอดจอด โอเค เอาตรงนี้ด้วย เฮ้ย เอาแสงตรงนี้มาได้แล้ว เอาตัง มูมี่อ่ะ part นี้เราจะทำอะไรเหรอ ก็ขยายพื้นที่อยู่ชาวบ้าน อยู่ประเทศชาวบ้านชาวช่อง แล้วก็หาพันธมิตรเพิ่มเติม แล้วก็การจบเกมของผมเนี่ยก็ต้องทำ mission ตามที่มันเขียนด้วยวัตถุประสงค์GDP 200 เก็บตังค์ครบ 50,000 50,000 เยี่ยมเลย นั่นแหละตามภาพ เมื่อกี้ไป อะไรนิดหน่อย เอาล่ะ จะเอาประเทศไหนเป็นพันธมิตรเราดี เฮ้ย อยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้อ่ะ โอเค ทีนี้แล้วก็มีอะไรไม่ต้องห่วงอะไรเยอะหรอก เราจะทำข้อเสนอสักหน่อยแล้วกัน ต้องการ เฮ้ยผมออกไปอัปเกรดทหารเราคงจะดีกว่า บนม้า โหตามโอ้โห โอ้โหตังไม่พองั้น โอเค ไปเอา แล้วกันนะ ถ้าตังไม่พอจะเพิ่ม เฮ้ยตรงนี้เกิดอะไรขึ้นวะนั่นอ่ะ เอ้า เฮ้ย รัสเซีย รัสเซียทำอะไร หยุดการทำของเจ้าซะ เจ้าไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับเพื่อนค่ะ ไม่ต้องไปเตะ ไม่งั้นเจ้าตายแน่ ได้ได้ได้เพื่อนโดน เพื่อนไม่เห็นบอกเลย ไม่เห็นบอกเลยว่า โดนโจมตีอ่ะ ตรงนี้น่าจะดีกว่า โอกาส มา ได้ประกาศหน้ารัสเซียที่ทำแบบนี้กับเพื่อนค่ะ เรียกสั่งสอนด้วยการ เอาดาบทิ่มแทงมันนี่แหละ เพราะว่าเราได้ศัตรูเพิ่มอีกหนึ่งคนนะ โจมตีเลย เนี่ย ไอแถบเลือดอันใหม่ ที่เกมมันทำให้ รัสเซียอยู่ไหน โห รัสเซีย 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 เนี่ย รัสเซียแบบอาบได้ แกเป็นศัตรู <laughs> นำได้ลงคอ มาเลย จะสั่งสอน ด้วยไม้เรียวที่เป็นปืน <laughs> แล้วก็ คนปืน ไม่ เอาออกจากบ้าน โอเค ได้ นี่ ฟัน ฟัน เออ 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 ตาย ชนะ เยี่ยม เรียบร้อย ต้องสั่ง เจ้าบอกเจ้าบอกการทำแบบนี้กับเพื่อนข้า เพราะฉะนั้นฉันจะทำแบบเดียวกับเพื่อนข้าจะทำกับเจ้าด้วยแหละ ยึดเลย <laughs> ก็เหมือนว่าผมต้องรีบเก็บตังค์เพื่อไปปลดล็อกตัวที่ผมใช้อยู่แล้ว เพราะว่า ดูสภาพแล้ว ไม่น่าจะไหวอะ ไม่น่าจะไหวถ้าเกิดไปสู้กับประเทศใหญ่ๆอะ ยิง ยิง เออ เริ่มหนักหน่วงละ รัสเซียนี่ก็กดเก่งเหลือเกิน ก็แค่ทำให้มันทหารหมดก็จบเรื่อง ทีนี้ก็จะยืดแบบ easy โดนตบหัวเกรียน เรา การเคลื่อนไหวสวยงามเนี่ยสิ <laughs> ฟัน ฟันเลยเพื่อน ดับทิ่มแทงมันเลยเพื่อน เออ เรียบร้อย ตัง497 บาท จะช่วยก่อน ดูดิ หาเกียงอะ เพื่อน อ่ะ ฉันจะส่งสิ่งสวยงามให้เจ้า ไปล่างขึ้นไป ลงทุนนะเพื่อน ได้เวลา สั่งสอนซึ่ง ได้เวลายึดรัวๆครับ รัสเซียแกจะโดนลงทันเดียวเร็วพันนี้แหละ เลวัตทิน คุณเลวันทินแล้ว โอ้โห สวีเดนเหรอทำไมสวีเดนมันดูแหว่งอะไรได้เช่นนี้วะเนี่ย แล้วฟินแลนด์ผมหายไปไหน โอเคดูสงครามแล้วน่าฟินแลนด์น่าจะหายไปแล้วอะ ยึดต่อเรื่อง บางอาจกระทำเพื่อข้า พระที่เจ้าได้คือโดนบทขยี้ ไม่สน ไม่ใช่ประเทศที่เราไม่รู้ด้วย โอเค โอเคผมขออัปเกรดของทหารผมก่อน รัสเซีย เอา หัวของอัปเกรดให้ครบๆก่อน ครับ โอ้ยตังค์ไม่พอจ้าง เยี่ยมเลย รอห้าครับ เฮ้ยโปรตุเกสไม่ดิเพื่อนข้าไปประกาศสงครามกับโปรตุเกส ไม่อยากยุ่ง โอ้โหไทยกับเวียดนามมันก็ตีกันอีกแก รูทเก่าก็ตีกันเหมือนเดิมอะตอนที่ผมเล่น ก่อนหน้านี้มันก็ตีกันประจำเลยอะ มานี่ เพื่อนนายรู้สึกเศร้าเสียใจที่มากลายเป็นศัตรูกับข้าเนี่ย เหรอ ไลบีเรีย สถานะซูลู หรือโซโลมอน นั่นโลกแห่งโซโลมอนนั่นมันไอ้เจสันปีศาจแห่งโซโลมอนละ ไม่มีพันธมิตร เพราะว่าผมไปตีประเทศหนึ่งแล้วกัน ไม่ไง อยู่ข้างๆกันเลย ไปโดยหนึ่งรายนะครับ โอ้ย โอ้โหทหารแล้วโอ้โหชาวบ้านระดับ4แต่ไม่เป็นไร เราก็มีเหมือนกัน ทหารมาคนมา แล้วก็ โอเคชาวบ้านไป อันนี้พอได้อยู่ป่ะโอเคน่าจะได้อยู่แล้วไปออสเตรียฮังการี บุกออสเตรียฮังการีครับพี่น้อง เอานี่มา แล้วก็อันนี้ต่อแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ แม่ว่าเอานี่อยู่นี่แล้วก็อยู่นี่โอเค โอเคคีย์อัดยังอัดอยู่ครับ บองเท1455จบเลยละ โปรตุเกส มาไปทีมเดียวกัน กับศัตรูของเรากันเถอะ ถ้าเกิดกูรับกูนะ กูน่าจะเลือกไม่ได้แต่ ไม่ดิเพราะว่าผมไม่น่าจะเป็นพันธมิตรกับโปรตุเกสได้หรอก เพราะหนึ่งเลยถ้าผมเป็นพันธมิตร สหรัฐคงไม่น่าจะพอใจผมที่ไปเป็นพันธมิตรกับศัตรูอ่ะ อ้าวเพราะฉะนั้นก็ ปฏิเสธ เอ้า ออสเตรีย ได้พันธมิตรตอนจะสู้กันใช่ไหม โอเคได้โอ้โห นัก ประกาศว่า ได้ อยู่ดีแน่ บืนไปครับไปน้อง ให้น้องประชาชนที่ พอจะเซตตัวออสเตรียละ ที่พอจะพอเซตจะซื้อเหมือนเรื่องใส่ไข่ละ เอามาให้ไม่เห็นเหลือ ไปฮะ ก็ใคร แล้วเหลือแค่ จะยอมดีๆหรือจะยอมด้วยน้ำตา มันนะพอจะกันโมยืดเลย เห็นออสเตรียไหมนั่นแหละ บุก อ้าวยังมีทหารอีกเหรอ แต่ไกลสน ไปครับ let's go.